สวัสดีครับวันนี้ Sandto Shop จะพาน้องๆมาถอดท่อไอเสียนะผม นี่ ท่อมันขาด ท่อมันขาดหลุดออกเลยนะ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตก่อน
จะถอดท่อนไหนอ่ะ ฮะ
เอานี้ เอาถ่ายถ่ายที่มันขาดดิ ขาดออกจากกันเนี่ย เนี่ยเห็นนะ นี่แหละท่อมันขาดดังนั้นเราจะถอดท่อนนี้ แล้วก็เอาออกมาข้างนอกแล้วก็มาเชื่อมครับผม
เชื่อม
อู้ปล่อยจนไว้อันนี้มันขาดเลยเนี่ย
ก็ขาด
นะ เดี๋ยวเราจะถอดน็อตนี้ออกหน่อยนะ ให้ความร้อนกันนิดนึงโอ้โหเราต้องให้ความร้อนใกล้ถังน้ำมันด้วยนะ
ลองขันดูเอาเอา
นิดนึงก็ยังดี
อันนั้นมาฉีดสเปรย์น้อย
ต้องถ่าย ให้กล้องเห็นไฟชัดๆเลย มาใกล้ๆเลย เออนั่นแหละ ก็ให้ความร้อนไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม นี่ทำไมท่อมันโยกได้ เอ้ยทำไมท่อมันโยกได้อะ
โดนหัวชนหัว โอ้ดูข้างบนดับปิ๊บปีโดนควัน
อ๋อที่เสียงท่อเรามันดังแรงมากก็ตรงนี้นี่ละมั้ง
อืม
ปุ๊บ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 
ไอ้นี่มันขาดไง
ลั่นเลยอ่ะ มองไม่เห็น เห็นแล้ว
อืมนั่นแหละ
มองเห็นไหม
มันตัวเองน้ำมันอะไรมัน
อันนี้บล็อกสิบสี่หรือสิบเจ็ด
ไอ้ตัวนี้มันหักเพราะอะไร มันโดน มันขาดแล้วใช่ไหม มันขาดแล้วก็มัน
เอาลูกบล็อกให้หน่อย
มันก็ดึงมาฝั่งนี้
เอาลูกบล็อกสิบสี่ข้อต่อ หลุดอยู่นู่น
อ่ะ ลูกบล็อกสิบสี่
นู่น สี่
โหผุหมดแล้วอะเอง เนี่ย เนี่ยตรงนี้ผุหมดแล้วเนี่ย
เออ
มันโดนน้ำอ่ะ
แล้วไปเชื่อมทีหลังเอาท้าย
มันเชื่อมไม่ได้เนี่ย เนี่ย
เอาท้ายดิ จับให้หน่อยดิจับไปท่อ
เนี่ยเหรอ มันงัดได้ ออก
งานนี้มีรูด
ใช้สเปรย์ฉีดน้อย
เอาบล็อกตัวใหญ่ให้หน่อย ไม่ออกอ่ะ ไม่ออกอ่ะ
ขาวอีกดิ
อันเล็กเอา อันเล็กเอาไม่ไม่ได้ แน่นจัด ต้องใช้อันใหญ่ บล็อกเล็กสู้ไม่ไหว
เปลี่ยนโมแบะเขาหรือยังเนี่ย เปลี่ยนโมแบะหรือยังเนี่ย
ยังเลย
ร้อนนะ
จะยากเลย บล็อกเล็กเอาไม่ได้อะ บล็อกเล็กดังแป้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 งเลยก็ไม่ออกนะ ตรงนี้ใช้เบอร์อะไรอะ นี่ก็สิบสี่เหมือนกันนะจะยิงได้ไหม เขาเจาะทะลุไปนู่นเหรอ
ก็ยิง ไอ้มันมีแหวน
มี
ลอง
มีหัวน็อตพันไหม
มีหัวน็อตแหวน
ฮะ
เป็นแหวนตัวเมีย
เอาปากกาไปที่
นึกว่าอยู่ไหนซึ่งอยู่นี่นี่เองช่างรูปหล่อ ทำอะไรฮะน่ะ
ท่อไอเสียมันขาด
อ๋อออกแล้วเหรอฮะ
ยังกำลังถอด
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว ผมยังผมหารถมาใช้แทนโตต้าว่าจะให้ช่างเปลี่ยนให้หน่อยนะครับ เอ ไอซีลที่ว่า
อะไร
ผมยังหารถใช้แทนไม่ได้เพราะอีกคันนึงอีซูมันต้องไปตราดไง โหมันขาดงั้นเลยช่างนะ
มันจะดึงยังไงได้
มันงัด
ขาดเลยนี่ไม่ใช่ว่าแตก
น่าจะขาดตั้งแต่มาแล้วนะ
เหรอฮะ
ตั้งแต่ซื้อ
ขาดตั้งแต่มาซื้อมาแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกยังไม่ขัดดีนี่ขัดเลย
<laughs> เออ ไม่ได้แตกธรรมดาขาดเลย
ทีนี้เราก็
ขัดตรงรอยเชื่อมเขา
รอยเชื่อมเหรอ
เราต้อง นี่ยังไงรอยเชื่อมเนี่ยเห็นไหม
ใช่ใช่ใช่
รอยเชื่อมเขา
อ๋อเชื่อมงองอนะ
มันก็ต้องเอาของเก่าออกอ่ะ
นี่ไงแล้วก็เชื่อมทับไปเลย
นะ
มันจะอยู่อีกไหมอันนี้ก็กบ
ผู้ ผู้จัดการดูเป็นนั่นน่ะ
เชื่อมทับเลยเดี๋ยวจะไม่อยู่ อืมตามนั้น อ่ะเดี๋ยวก็เชื่อม
โอ้ ได้คอม